มา จะถอนขนหนู <coughs> ขี้ผึ้งต้ม ขี้ผึ้งที่ ตีมาแล้ว เป็นขี้ผึ้งที่ผมตีมา แต่ต้มหลายทีแล้ว ผึ้งก็เดือดนี่เป็นก้อนผึ้งก็ละลาย เพราะว่าผมต้มหลายที นี่ได้สี่ตัว ไป ดูกันครับ ว่าจะ เป็นเหมือนเขาที่เขาทำไหม
เอ้าขึ้นไปทำไมข้างบน
ก็เรียบร้อย ตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง ถอนหนูสี่ตัว <laughs> จนแจ้งแล้ว วันนี้อยากกินคั่วครับผม เดี๋ยวไปคั่วกัน ว่าจะคั่วครับ เดี๋ยวทอดกินกับข้าวเหนียวสักสองตัว จะปิ้งกันปิ้งไม่ทัน หิว อุ๊ย กำลังนึ่งข้าวเหนียวครับ นึ่งข้าวเหนียว กินกับหนูปิ้งหนูทอด เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาคั่วครับผมที่เหลือสองตัว อุ้ย ไปทอดเสร็จแล้วครับผม กินข้าวเช้าจะได้ไปทำงานกัน นี่ มีพริก กับข้าวเหนียว แตงโม กินข้าวกันครับ เชเชหมา ของเก่าด้วย
ทำเสียงเร็วมาก
ทางนี่เหลือทางหนึ่ง มีคมอยู่แต่มัน เบา นี่เหลือขนาดนี้เหลือที่กันชอบ เดี๋ยวแต่คนชอบเนาะคนชอบกัน หนูมันน้อยหนูมันหนูน้อยมันกระดูกมันแข็งดอก แต่น้ำมันพืชไหมล้วน
เดี๋ยวให้พัดพริกแกงก็ให้ใส่ โอ้ยปล่อยมันร้อนก่อนก็ได้ดอกคนน่าจะเห็น
มันแตกของหน่อยมันแตกมันเป็นก้อน เนี่ยซับซับไม่ซับไม่ขาดด่า เดี๋ยวโดนความร้อนเดี๋ยวขาดเองนะ ทำไมใส่พริกแกงให้
มันแห้งแล้วก็ตักออกก่อนแล้วก็พัดพริกแกง จานใส่ตั้งก่อน รวนก่อนครับแล้วค่อยมาผัดพริกแกง
อืม
ไอ้เสียงมันเนี่ย
เอ้าน้ำปลา <laughs> จับพริกขวด แล้วเขาหน่อยใส่พริกเผ็ดโอ้มาโคตรไหม
โอ้
ก้อนนี้เอาก้อนนี้ออก
ตอนนั้นน่ะ
มาโคตร มันจะเผ็ดโคตร
หาใส่
แสบตา
ทำใส่ก็
มะขามมันมันจิบหนัง
มะพร้าว
น้ำดิน้ำดิ
อะไรลูกเอ้ย
ว้าย แซ่บหมู เอาไปหาใบสัง
ใส่ผงชูรส น้ำปลาใส่เกลือนิดเดียว เดี๋ยว
อะไรก็ลืมก่อน <coughs> อุ้ยแซ่บหมู ใส่มากอร่อยมากผงรส สองช้อน น้ำปลาใส่เดียว เกลือ
เออเกลือไม่ต้องใส่ดอกเป็นปลา น้ำปลาน้ำน้อย
อะไรอีกครับนี่ เครื่องปรุงนี่ดิเครื่องแกงนี่ดิ
เดี๋ยวใส่ตอนที่เสร็จนู่นน่ะ
มันจะ แข็งอันนี้ดิ
นั่นแหละปิดไว้ก่อน น้ำโนจะใส่
น้ำอีกเนาะ น้ำน้อยพูด
ใส่แล้วก็ปิดไว้
ใบกระสังครับผม
น้ำแบบ
เป็นแบบน้ำจะได้จำเหนียว
อันเอา เครื่องผัดกะเพรา
อยู่เฉยๆก็ดับแหม
อร่อยเรือหลาย
อร่อยหลายๆเลยดูสภาพ แม่ทะใหญ่โอ้หอม หอมกระชายหอมใบกระสัง หอมไหม
อ๋อ
ปิดฝาก่อนเนาะ
ฮะ
ปิดฝาก่อนเนาะ
พอใส่อันนี้ก็พอแล้ว
ปิดแก๊สได้ใช่ไหม
เออ
อ้าว
ใส่เครื่อง
หมูหมูมันสุกก่อนเนาะทั้งรวนทั้งอะไร
แล้ว กระดูกก็เดิ
นี่ ลืมไปว่าจะตักกิน
ตักใส่จานหน่อยเดี๋ยว ก็ไม่เคย
อย่าพูดชื่ออื่นเขาช่อง โอ้ โอ้เดี๋ยวกินไม่หมด <laughs> ตักมากเดี๋ยวกินไม่หมด เดี๋ยว เรียบร้อยครับผม อืม นู่นคนคนบอกสูตรทำ <laughs> ไปกินเหนียวนี่มีข้าวเหนียวอยู่ เหนียวมื้อเช้านี่ครับมื้อเช้ากินก็ทอด หนู ตอนเย็นก็กินก็ขัวหนู ไปขอบคุณครับผม